มันตีนเพิ่นนี่แหละค่ะมักแล้วตีน
น้ำหนาว น้ำหนาว กินนมเหรอลูก วันนี้จะไปเล่นไหนขับรถไปเล่นไหน ขับรถเข็นไปเล่นไหนครับ กินนมก่อนเติมพลังก่อน เติมพลังเสร็จแล้วเราจะบื้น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 
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เติมพลังก่อน อ่ะตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อันนี้อะไรลูกอันนี้อะไรทำไมมีเสียงเนี่ยเขย่าดิเขย่าดิมันคืออะไรเนี่ยไปไป โอ้โห
จับเอาจับเอา
แล้วเรียนนี้ลาบอลูก ไป ไหนยกมือสิลูกยกมือสิ มือข้างขวานั่น <laughs> อ่าอ่าพ่อไม่กวนพ่อไม่กวนอ่ากินนมให้มันเสร็จลูกกินนมให้เสร็จ เป๊กเป๊กเป๊กน้ำหนาวมาแล้วน้ำหนาวมาแล้วเป๊กเป๊กบืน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 
เออเออเออยายบ่ได้ว่ายายบ่ได้ว่ามัมมัมลูกมัมมัมมัมลูกมัม มัมซะแม่บ่ได้ว่า มัมซะ